ต่อไป เอ่ม ที่ผมจะดูก็คือจอมมารอย่างข้าควรรักภรรยาเอลฟ์อย่างไรดี ชื่อแม่งยาวชิบหายเลย How to Love Your Elf a Brit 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 Bride สัก something อ่ะ ไปดูหน่อยสิ เรื่องนี้ เอาเดี๋ยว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 โอเค เรื่องนี้เออผมขออนุญาตไม่อ่านในเรื่องย่อนะ ขอไปดูเลยกันว่ามันเกี่ยวอะไร อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่แบบเห็นหน้าปกมันน่าสนใจดี เหมือนเรื่องเมื่อกี้แหละ หน่อยสิหน่อย ในป่าลึกลับแสนลึกที่เรียกกันว่าป่าพิศวง มีชายผู้หนึ่งอาศัยอยู่ตามลำพังในปราสาทที่ทรุดโทรม ตัวตนของชายผู้นั้นคือจอมเวทที่ผู้คนหวาดกลัวและเกลียดชัง ชื่อของเขาคือซากัน ตอนนี้เขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์อันยากลำบาก อุ้ย อะไรเนี่ย อ้าว มึงชอบคนนี้ คืออะไรวะเนี่ย ไม่รู้เรื่องมาก อู้อู้อู้ เพลงดูดีอยู่นะ โอ้ กีตาร์ซ้ายเมื่อกี้ดี โรเลียวนะ อู้ เข้าคอนคอรัสแบบห้วนๆไปหน่อยแต่ว่าดีอยู่ ตัวเหี้ยอะ โอ้ ดีอยู่นะครับ เพลงนี้ชอบอยู่นะ รู้สึกเป็นเพลงที่ไม่อยากข้าม อืม แล้วถ้าพบเป็นโรคร้ายที่ใครก็ต้องเป็นสักครั้ง What the hell is that อุ้ย ใคร โอ้โหเฮียหน้าโคตรเฮีย โอ้ย what the What the fuck service is come from มาจากไหน หน้าไม่โคตรเฮียเลย Bro มาเลยเว้ยใครไม่รู้ โอ้ยพระเอกมาเลยเว้ย โอ้โหเป็นลมโอ้โหเฮียบีบหัว วงเวทม้วนกลับ เดี๋ยวอีเดดโอ้โหเฮีย นอนอย่างนี้เลย อ้าว อุ้ย อุ้ย เอามันจะฟื้นไหมไอตัวเนี้ย โอเค ฮึ พระเอกมันดูโลกๆอยู่เหมือนกันนะ อุ้ยใจเย็น อุ้ยอะไรอะไรไฟผ่าฟ้าผ่า ใครมัน random spawn ขึ้นมา ไอเชี่ยหน้าโคตรตัวร้าย แต่มันดูมันจะเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนพระเอกเนาะ จอมเวทเป็นแบบพวกแบบ ไม่ไม่ไม่มี แบบว่าแบบว่าเออ negative ใช่ไหม ค่อนข้างไปทางลบใช่ไหมจอมเวทในในในเรื่องนี้ ไปแล้ว โยเวลวัต โอ้ อุ้ยมีหลายเผ่าพันธุ์ อุ้ยถาด มึงเองเปล่าเนี่ย ดับดำแม่มดกามโกเมเลีย วอลโฟเล่ อืม ชื่อแม่งแต่ละคน บันบารอส อุ้ย อะไรวะเนี่ยขาธาตุ อ้าวนี่มัน เหมือนจะเป็นนางเอกนี่ อุ้ยปิงปิงหรือเปล่าเนี่ย เออโอ้ตึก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 ตักตักตึกตึกตักตัก เห็นแล้วปิงปิงเปล่า โอ้โหชัดเจน พี่ ฟรีเลนนะ เอวผมขาวนี่มีเยอะมากจริงๆนะ ถ้าเราดูในอนิเมะนะ อู้ อือหือหนึ่งล้าน แบบเล่นก่อนเลย ไปสุดเลย เฮีย ความรักเลย อืม เวลเวล แต่ก็อยากลองสัมผัสเหมือนกันนะจริงแล้ว เออ อุ้ยบินไปแล้ว มันไม่มีใครสู้เลยใช่ไหม โอ้โหหน้าซีดเชีย สวัสดีครับ ถอดถอดออก หน้า หน้าขายมันกิกกี้มาก โอ้ย พูดซะแบบเป็นทาสของแท้เลย เป็นของ เป็นสิ่งของเลยอะ อุ้ย เอิ่ม ไม่มีอะไรผิดเรื่องนั้นอะ รักแรกพบไม่มีจริงเหรอเว้ย อ้าวมาแล้วเว้ย โอ้โห น่าเครียดมาก <laughs> โหยเฮียรามหาชาติมีของด้วย อย่างกับพาสาวบ้านพาสาวบ้านจริงๆแหละ เฮ้ยมาเลยเว้ย พูดก่อนเลยเว้ย นั่นเด้อ รีบจัด จะตายให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อ <laughs> คนก่อนทิ้งไว้ อ๋อ what the fuck คิมิวะ พูดไป เร็ว มาบอกเองแม่งเลย เนเฟเลีย อ่า อุ้ยไม่มีด้วย เนฟี่น่ารักจังเลยอะ โอ้โห deep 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 so deep so sad ปกป้องเธอซะ ปกป้องเธอซะเพื่อน อุ๊บ ทุกเรื่องต้องมี service อืม ทำไมล่ะ โอ้โหเงินทั้งหมดเลยใช่ไหมนะ เปย์จัด โอ้ เฮ้ย หยุดจะตายนะ หรือว่าอยากตาย โอ้ สายตาแจ่มใสขึ้น ลุกขึ้นยืนแล้ว เย้ โอ้โห เท่ที่เชียวมึง โอ้โห จีบสาวไป ห้องมึงอะ ไม่ โอ้ แอนิเมชัน อุ้ย ระวัง อุ้ย จับเอาไว้ก่อน อุ้ย เท่เชียวมึงนะ เฮ้เฮ้เฮ้อืม จูงมือด้วย เอ้ไม่ มึงจับมือกูอยู่ จงถอดถุงมือออกมาซะ แล้วจับแบบติดเนื้อเลย โอเค มึง มึงไม่เอา ไม่เอา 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 <laughs> โอ้โห หน้าซีดเฉยเลย <laughs> Jesus Christ โอ้โหหายหมดเลย ไอ้เชี่ย เหมือนแบบแกรี่มด ดูกลัวกว่าเดิม โอ้โหชีวิตเธอมันอึมครึมขนาดไหน ที่จะบอกว่าห้องนี้มันไม่อึมครึม อ้าย สวยงาม มันคงไม่อยู่ระเบิดระเบิดพระจันทร์ไปทั้งดวงเลยมั้ย โอ้สวยจริงๆเลยอ่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นนางฟ้านี่น่ารักอันนี้สวยเลย โอ้เพราะได้ออกมาดูดวงจันทร์งี้เหรอ ฟินไปมึง อืม เอ๊ะดูดีแฮะ เอ๊ะดูดีแฮะ What the shit is this มังงะเหรอเนี่ย เสียงตะโกนใจของซากันโคตรน่ารักจนใจเจ็บคืนนี้จะนอนหลับไหม ทำยังไงดีแย่แน่ต้องทำไง อู้ โอเคสำหรับเรื่องนี้ เกี่ยวกับ เรื่องนี้ก็ไม่ใช่แนวเครียดอีกแล้วนะฮะเรื่องนี้เป็นแนว อยากให้ดูเป็นแนว ผ่อนคลายฮิวใจอีกแล้วแน่ๆเลยใช่ปะ อืม ฮิวใจแน่ๆ เรื่องนี้ อืม เรื่องราวเกี่ยวกับไอ้นี่ ไอ้ไอ้ไอ้พระเอกเนี่ยดูเหมือนจะเป็น จอมเวทที่แบบว่าเก่งนะเก่งพอตัว ที่เป็นเออ บอกว่าหนึ่งในว่าที่ที่จะเป็นจอมมารคนต่อไปได้เลยนะฮะอืมน่าจะเก่งระดับหนึ่ง แล้วมันก็มีแบบไอ้เพื่อนเพื่อนมันอะ เพื่อนมันแม่งพาไป งานประมูล งานประมูลของที่ เอ่อของจากจอมมารคนเก่าอะไรประมาณนั้นอืม สุดท้ายก็ มีของอย่างหนึ่งที่ พระเอกสนใจเป็นพิเศษก็คือ เอลสาวผมขาวที่มีชื่อว่า เนฟี่ชื่อเล่นนะนะเนฟี่อุจำชื่อจริงไม่ได้ อืมพระเอกก็แบบโอ้โหเชี่ยต้องจัดแล้ววะ จัดไปหนึ่งล้าน อืม ก็เลย ได้ เนฟี่จังมานะ ในครอบครอง ตอนแรกเนฟี่ก็ดูเหมือนจะตอนนี้ก็ยังดูเหมือนที่จะกลัว ไม่ใช่กลัวเหมือนพร้อมตายตลอดเวลาแบบว่าโอเคกูจะตายไหม โอเคนี่กูจะตายใช่ไหม โอเคเออเดี๋ยวกูให้อยู่อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้ โอเคโหเปิดห้องมาแม่ง ห้องแม่งกับดักอะไรเครื่องประหารเต็มเลยแบบว่าโอเค พร้อมตายละ เหมือนจะกลัวพระเอกด้วยอืมแบบนิดหน่อย แต่พอได้มา อยู่มองดวงจันทร์ด้วยกันก็เหมือนจะ อืม สนิทใกล้ชิดกับพระเอกมากยิ่งขึ้น และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป โปรดติดตามต่อได้ในจอมมารอย่างข้าควรรักภรรยาเอลอย่างไรดี <laughs> เออเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ เออ ดูดูแบบฮีลใจอีกแล้วนะอืมชอบผมชอบเรื่องที่มันฮีลใจ อ่า ถ้าจะให้ตอน เรื่องนี้ตอนนี้ก็ ก็ นับความ enjoy ก็ให้ประมาณสัก เก้าไป เก้าเหมือนกันเหมือนเรื่องเรื่องที่แล้ว แต่ว่าไปเรื่องเรื่องนางฟ้านี่ เรื่องนางฟ้านี่ผมให้คะแนนไปยัง จำไม่ได้ว่ะ แต่เรื่องนี้ก็ให้คะแนนความ enjoy นะในสเกลระดับที่มันไม่ใช่สเกล สูงมากก็ให้เก้าไปอืม สเกลในระดับแบบว่าแนว ทั่วๆไปชีวิตประจำวัน มีความตลกฮีลใจประมาณนี้ก็ให้เก้า นะ มีมีบางช่วงที่ผมแบบเวอร์ๆแบบ ง่วงๆอยู่ไอ้ช่วงไอ้ช่วงที่แม่งเพื่อนเฮี้ยนี่แม่งมาเนี่ยผมพูดเฮี้ยอะไรกัน จนถึงแบบช่วงประมูลน่ะอืมแม่งไล่ยาวกันมามันนานที่หายเลย นะ คือตอนนั้นผมก็แบบว่า เวอร์ๆอยู่แบบ เออพูดเฮี้ยกันวะ อืม แต่พอมาถึงช่วงที่ ได้ตัวของ เนฟี่จังมา ก็เริ่มแบบว่าโอ้ น่าสนใจในเรื่องน่าสนใจมาก แล้วคือเนฟี่ก็แบบ โอ้โห น่าสงสารมากนะเออเป็นทาส เป็นทาสแล้วก็เป็นเป็นเอลฟ์ที่ต้องคำสาปสักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ยังเป็นปริศนาอยู่ตอนนี้ อืม เรียกได้ว่าพระเอกนี่แบบว่า แบบว่า I can fix her <laughs> แม่งแบบ I can fix her นะ เชียร์ผมเชียร์พระเอกพระเอกมากเลยแบบว่ามึง มึงต้องปกป้องเธอให้ได้นะเว้ยแม่งแบบเหี้ยอืม ต้องรอติดตามต่อไปนะว่าเรื่องเราจะเป็นไงผมว่าน่าสนใจมาก อืม แล้วก็นางเอกก็สวยด้วย สวยและน่ารัก เป็นเอลฟ์ผมขาวเหมือนกันเหมือนกันนะ เหมือนฟรีเลนเออเหมือนฟรีเลนแล้วก็เหมือนเอมิเลียอะไรเงี้ยผมขาว เอลฟ์ผมขาวมี มันในเรื่องนี้บอกว่ามันเอลฟ์ผมขาวเนี่ยหายากนะ แต่ในวงการอนิเมะนี่แม่งเอลฟ์ผมขาวเต็มไปหมดอะจริงนะ <laughs> อืม รู้สึก เออ รู้สึกดีเว้ยดูเรื่องนี้รู้สึกฮิวใจนะเออ ก็เอาใจช่วยพระเอกให้เอ่อ fix her ได้แล้วกันนะ อืม ให้เก้าไปเต็มเต็มสิบนะ เรื่องนี้ enjoy อยู่